คอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเอง
ครับ
มันไม่ได้ภูมิใจแค่เขานะครับผม อันนี้คือภูมิใจกับตัวสิงห์เองด้วยอย่างหนึ่ง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า มันเป็นเครื่องการันตีว่า ผมมองใครไม่ผิดพลาด ตั้งแต่เราเริ่มทำงานด้วยกัน ผมจำได้ว่าคุณเคยบอกว่าความฝันของคุณคือการเป็นศิลปินการเป็นนักดนตรี
ครับ
คุณเป็นศิลปินคุณเป็นนักดนตรีแล้ว
ครับ
คุณบอกว่าคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะสามารถเป็นพิธีกรได้ ผมก็เคยพูดว่าสักวันหนึ่งจะมีพิธีกรชื่อคริส ธีรวัฒน์ ถูกปะผมเคยพูดว่า ใช่ไหม
ครับใช่ใช่
คุณบอกว่าคุณอยากมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองผมก็เคยบอกว่าวันหนึ่งคุณจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเอง
ครับ
เป็นไง ผมพูดอะไรไม่เคยผิดพลาด เพราะงั้นผมก็มีสิทธิ์ที่จะภูมิใจในตัวผมเองด้วยเหมือนกัน แต่ต่อไปนี้เรียกผมปรัชญาวาจาสิทธิ์นะครับ
นี่ เอาแต่เรื่องจริงเรื่องจริงที่เขาพูดมาก็เป็นเรื่องจริงใช่ครับพี่สิงโตเขาก็เคยทำนายทายทักเอาไว้นะครับผมว่าอีกงานหนึ่งที่เหมาะกับพี่สิงห์มากคือหมอดูนะครับ เปิดไพ่ยิปซีได้เลยนะฮะ
ไม่ เฮ้ยผมไม่ได้พูดว่าซั่วผมมองเห็น potential ในแต่ละคนแล้วผมถึงกล้าพูด ถูกป่ะ เห็นผมพูดมั่วเหรอเฮ้ยผมพูดมั่วนะเว้ย
ไม่มั่วไม่มั่วไม่มั่วจริงจริงจริง มั่วอยู่อย่างเดียวคือบอกว่าผมเล่น ROV ดีนะฮะ คือพยายามเล่นกับเขาให้ได้อยู่นะครับผมจริงๆต้องบอกว่าพี่สิงโตเป็นคนที่หาตัวจับยากมากๆนะครับดีใจมากๆที่พี่ชายมาขึ้นเวทีกับผมนะ
นั่นแหละคุณทำลายแผนผมเหมือนที่ผมพูดไปแล้วหลายรอบแล้วว่าคุณทำลายแผนผม
ยังไงแผนแรกคืออะไรตอนแรกเล่าให้ฟังสิ
ย้ำอีกครั้งเลยแผนแรกคืออยากมาเป็นตากล้องอยากมาเป็นคนดู
ดูสิ ตำนาน ของ GMMTV หนึ่งในเสาหลักคุณจะมาเป็นตากล้อง
คุณจะเป็นตากล้องคุณรู้เพราะอะไรเพราะว่านี่คือคอนเสิร์ตเดี่ยวของคุณ
ใช่เวลาพี่สิงห์ถ่ายรูปให้ใครให้รับรู้ไว้เลยว่าเขารักคนนั้นครับโทษที
ถ้างั้นผมก็หลายใจเหมือนกันผมรักคุณเยอะเลย
อ้าวเรารักแบบพี่แบบน้องมีรักหลายแบบอัปเดตหน่อยแฟนๆเขาไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้พูดคุยตอนนี้เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าเรื่องบ้านเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จะย้ายเข้าเมื่อไหร่
ยัง
อ่ะเอาเป็นว่าเรื่องบ้านอ่ะเดี๋ยวย้ายเข้าไปนะหาวันเคลียร์วันให้ผมไปด้วยเดี๋ยวจะไปถล่มบ้านโอเคไหม
โอเคโอเค หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเมื่อกี้ผมชะงักอะไรกันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในหูว่ามาแล้วมาแล้ว
โอเค อ่ะคุยกันตรงนี้มันจะเบื่อฮะ
รู้ว่าพี่ริยาจะโกรธพวกเราปะ
ไม่มาเลยมาเลยพี่ๆมาครับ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 
ครับครับ ผมขอโทษที่ไม่ได้สังเกตพี่ๆโทษครับพี่ขอโทษนะที่มาขัดจังหวะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรพี่สิงห์ไม่เป็นไรพี่เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
ใช่ใช่
เดินมาแบบสามชาติ
กับสามชาตินี่คือเข้า
ไม่เป็นเลยทำไม่เป็นทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ชาย
ไปออฝั่งนี้
ต้องบอกว่า ตอนที่เริ่มต้นธาตุดินนะครับอ๋อเดี๋ยวต้องบอกงี้ก่อน เมื่อก่อนตอนสมัย Why I Love You เราเคยทำกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมหนึ่งด้วยกัน
นั่นก็คือ
แจวลงมาแจวจ้ำจึก น้ำไม่ไหลลึก
แจวต้องเป็นแจวอย่างนี้ด้วยเหรอ
ต้องสำนวนนี้เลย
มันต้องแจวอ่ะ
ต้องแจวลงมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึก อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับผมทุกคนครับยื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 นยืนยืนยืน มา วันสุดท้ายแล้วอย่ากักแรงไม่เอาไม่เอายืนมาครับข้างหลังยืนด้วยฮะยืนด้วยฮะ
Stand up please. Come on, come on.
ก่อนหน้านี้นะครับมีการโปรยใบไว้ทั่วเลยนะครับอยากให้ทุกคนเลือกของตัวเองไว้ใบหนึ่งนะครับเป็นธาตุทั้ง4นะครับเลือกไว้หรือยังฮะ ไหนชูหน่อยชูหน่อยใครมีธาตุเป็นของตัวเอง เลือกทีมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะแจวกันไปเป็นธาตุเนาะพี่เตเนาะ
ทุกคนน้องการติดแกรมทุกคนต้องบอกให้น้องการอยู่ติดแกรมก่อน
อะไรอ่ะ
น้องการต้องเต็มที่มา
เฮ้ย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  เริ่มต้นด้วยพี่สิงห์เลย
น้ำหรือลมอันนี้คือน้ำหรือลม
อันนี้น้ำจ้า อ่ะเริ่มต้นที่พี่สิงห์เอาธาตุอะไร
ลมลมลม
ธาตุลม
เหมือนเดิม
อ่ะธาตุลมชู ธาตุลมชู เตรียมแจวนะฮะ
อารมณ์ชูหน่อยครับ
พร้อมนะฮะ one two one two three go
แจวจะตั้งจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวว่าแจวตั้งจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อน้ำส้มแจวเรือไปซื้อน้ำส้มขอเชิญท่านลง ขอเชิญท่านลง ขอเชิญท่านลงลุกขึ้นมาเจ้า
แจวแจวแจวตึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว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  อ่ะต่อไปต่อไป
ใครต่อไปเป็นใคร
ต่อไปเป็นคุณเตตะวันดีกว่า
เอา
เอาสิ พี่เตเอาธาตุอะไรฮะ
ท่าน้ำ
ธาตุน้ำชูมือครับธาตุน้ำเตรียมแจวไปด้วยกันนะฮะ พร้อมนะครับ
ไม่ลงเลยนะ
one two one two three ไป
แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวเรือจะไปซื้อยาแจวเรือจะไปซื้อยาขอเชิญท่านน้ำขอเชิญท่านน้ำ
ขอเชิญท่านน้ำมาลุกขึ้นมาแจว น้ำนิ่งไหลเลยก็เลยถึงคนแจวเฮ้ยแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลเลยนึกถึงคนแจวเฮ้ยแจวแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลเลยนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลเลยนึกถึงคนแจว ต่อไป
ต่อไปเป็นใครอีก
คุณนิววี่ ธาตุไฟยกมือมา เต้นด้วยนะฮะ เต้นด้วยนะฮะ one two three ไปแจวมาแจวน้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
เจ้าเรือไปหาหัวใจเจ้าเรือไปหาหัวใจ
ขอเชิญท่านไฟ ขอเชิญท่านไฟ ขอเชิญ ไปลุกขึ้นมา แจวแจวแจวตึกน้ำนิ่งไหลเล็กนึกถึงคนแจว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  ต่อไป เป็นน้องกันบ้างดีกว่า ธาตุดิน
ขอเซ็กซี่หน่อยขอเซ็กซี่หน่อยมา one เซ็กซี่ one
Two 1 2 3 go แจวแจวแจวตึกน้ำนิ่งไหล แจวแจวแจวตึกน้ำนิ่งไหลเล็กนึกถึงคนแจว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 ตึกน้ำนิ่งไหลเล็กนึกถึงคนแจว
แจวเรือไปซื้อช่องเอ้ยใช่ไหม
แจวเรือซื้อช่องมิ้น
แจวเรือไปซื้อช่องมิ้น
ขอเชิญท่านนี้
ขอเชิญท่านนี้
ขอเชิญท่านนี้ลุกขึ้นมาเจ้า แจวแจวแจวตึกน้ำนิ่งไหลเล็กนึกถึงคนแจว เอาละสิ
หาเหยื่อก่อน
หาเหยื่อก่อน
โอเคพร้อมครับ
เออหาไปคนเอาคนใหม่ดีกว่า
วันนี้ซิงแจนเขาก็มานะ
ไหนไหน ขอสปอตไลท์ไปที่ซิงแจนหน่อยครับ
ไหนนะไหนนะ ไหนนะ ออกมาซิออกมาซิออกมาซิ
จะได้แต่งหน้าไหมจะได้แต่งหน้ามาไหม แต่งหน้ามาโอเคงั้นเต้นได้นะโอเค
ไฟลงหน่อยไฟลงหน่อยน้องอยู่นี่พร้อมนะฮะ
มา
One
มา
two 1 2 3 go
แจวแจวแจวตึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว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 ตึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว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 ตึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
แจวแจวแจวตึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว ยังไม่พอแค่นั้น
แป๊บนึงนะลุกเขารู้เรื่องหรือเปล่าว่าคืออะไรอะลุกมาเรื่องเขารู้เรื่องไม่ลุกเหรอนั่นกวินเหรอ
นี่มีหนึ่งมีหนึ่งเห็นไอ้หนุ่มเสื้อน้ำเงินใส่แว่นตรงนั้นไหม
โอ้ย คนนี้เด็ดแน่นอนคนนี้เด็ดแน่นอน
เฮ้ย ลุกขึ้นมาไอ้น้อง
มาอีผู้ชายหมวกสีเขียว
ลุกขึ้นมา
ลุกหน่อยครับ
One two 1 2 3 four
แจวแจวแจวตึกน้ำนิ่งไหล
มีอีกหนึ่งท่าน
อีกหนึ่งคนเหรอ
น้องๆครับ
เกสพลอย่าหนีเกสพลอย่าหลง
ตามพี่นะตามพี่นะโอเคไหมตามพี่นะ
เฮ้ยไม่ใช่เกสนี่หว่า
One two three แจวแจวแจวตึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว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 ตึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อเป็ดแจวเรือไปซื้อเป็ดขอเชิญพี่เอ ขอเชิญพี่เอ ไปไปไปแจวแจวแจวตึกน้ำนิ่งไหล แจวแจวแจวตึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวแจวตึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวเฮ้ย แจวแจวแจวตึกน้ำนิ่งไหล
แจวมาจำตึกน้ำ
โว้ ได้อยู่ ไปต่อกันเลยครับ